สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สายการบินแลบโมเดลยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่บริการค่ะ
เที่ยวบินที่ SP
2307
2307 ที่จะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยาน
ช้อนตัก
ช้อนตักสาร ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเว้นระยะห่างตามที่นั่งที่สายการบินจัดไว้ให้ ทางกัปตันและลูกเรือหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายในเที่ยวบินนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hello, ladies and gentlemen. Welcome to Lab Model Airline.
This is the flight SP2307
2307.
Bound for Sapatula Airport. Please take your seat fasten your seat belt and maintain distance. We wish you all and comfortable flight. Thank you.
กรุณาศึกษาคู่มือเกี่ยวกับช้อนตักสารซึ่งอยู่ในกระเป๋าที่นั่งของท่าน อีกสักครู่เชิญชมภาพยนตร์สาธิตเกี่ยวกับช้อนตักสารค่ะ ขอบคุณค่ะ Suggest you read the information card about spatula located in the seat pocket in front of you. In a moment, I would like to direct your attention to the monitors for showing about spatula demonstration.
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เครื่องกำลังจะขึ้นแล้ว กรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดที่นั่งและสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยค่ะ Ladies and gentlemen, we are going to take off. Please remain seated. Make sure that your seat belt is fastened and also wear a face mask.
Thank you. Thank you.
สาธิตวิธีการใช้ช้อนตักสาร ช้อนตักสารหรือสปาทูล่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตวงสารประเภทของแข็งโดยประมาณ หรือเราจะใช้ตวงสารโดยใช้เครื่องชั่ง โดยช้อนตักสารมีอยู่สองแบบ คือทำมาจากช้อนที่เป็นสแตนเลสและแบบที่เป็นพลาสติกค่ะ
ช้อนตักสารมีอยู่หลายรูปแบบ แบบที่เป็นสีขาวจะมีอยู่สองเบอร์ คือเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 โดยเบอร์ 1 จะมีขนาดเล็กกว่าเบอร์ 2 และแบบอื่นๆ เช่น ช้อนสีดำแบบในห้องปฏิบัติการเครื่องเหรอคะ
วิธีการใช้งาน ค่อยๆ เปิดขวดสาร แล้วหงายฝาขวดวางไว้ ใช้ช้อนตักสาร ตักสาร ใช้นิ้วหรือก้านดินสอเคาะก้านช้อนเบาๆ เพื่อเทสารในช้อนออกตามปริมาณที่ต้องการ ถ้าเป็นช้อนที่มีเบอร์สำหรับตวงสารปริมาณต่างกัน ให้ตักสารก่อน แล้วจึงใช้ด้ามช้อนอีกด้ามหนึ่งปาดผิวให้เรียบ โดยไม่ต้องกดให้แน่น จะได้สารหนึ่งช้อนในปริมาณตามเบอร์นั้นๆ
ในกรณีที่เราต้องการชั่งสารให้นำบีกเกอร์หรือภาชนะใดๆ ไปวางไว้บนเครื่องชั่ง จากนั้นตักสาร โดยอย่าลืมปาดสารด้วยช้อนอีกใบหนึ่งให้เรียบก่อนจะตักสารลงไปในบีกเกอร์หรือภาชนะอื่นๆ เพื่อป้องกันการหกของสารลงบนจานชั่งหรือเครื่องชั่ง ทำให้มันเสื่อมสภาพได้ง่าย เพราะมันอาจจะตกไปในร่องขอบๆของเครื่องชั่งและทำความสะอาดค่อนข้างยาก
How to use a spatula. Gently open the bottle. Place the bottle cap using a spoon to scoop substance. Then use your finger or pencil to gently tap the spoon to pour the substance into the spoon as needed. If it was a spoon with different amount of measuring substance, scoop two substance first, then use another spoon to smooth the surface without having to press firmly. We'll get one spoonful of the amount according to the number already.
In the case that we need to weigh the substance, to bring any beaker or container, place on the scales, then scoop the material, without forgetting use another spoon to smooth the surface the substance before into the beaker or other container. To prevent the substance from spilling onto the balance or balance causing it to deteriorate easily because it may fall into the edge of the scale and it is quite difficult to clean.
1. ห้ามใช้ช้อนตักสารในขณะที่สารยังร้อนอยู่
2
เมื่อใช้ช้อนตักสารตักสารอื่นเมื่อเสร็จแล้วต้องทำความสะอาดให้แห้ง
วิธีทำความสะอาดช้อนตักสารทำได้โดยการล้างน้ำสะอาดก่อนหนึ่งครั้ง แล้วใช้น้ำยาล้างถ้วยแก้วหรือน้ำยาล้างจานใส่ฟองน้ำที่ซึมน้ำแล้วก็ขัด จากนั้นใช้น้ำล้างออกให้สะอาด แล้วเช็ดให้แห้ง แล้วนำไปเก็บเข้าตู้เก็บอุปกรณ์ ที่เก็บช้อนจะมีลักษณะเป็นภาชนะทรงกระบอก หรืออื่นๆ
You can clean the spatula by rinsing thoroughly before one time. Then use glass cleaner or dishwashing liquid squeeze into the soaked sponge and scrub it. Then use the water to rinse thoroughly, wipe it dry already.
Then put into equipment storage cabinet. The spatula collector will look like a cylindrical container or other.
ในนามของสายการบินแลบโมเดลแอร์ไลน์ กัปตันและลูกเรือ พร้อมทั้งพนักงานทุกคน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการสายการบินแลบโมเดล On behalf of Lab Model Airline and the entire crew, I like to
Thank you for joining us. คุณและสวัสดีค่ะ Thank you and have a nice day. สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านสายการบินแบบโมเดลโอ
ทำไมพวกเก็บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สายการบินแลบโมเดลยินดีต้อนรับ
เข้าสู่บริ
สวัสดีค่ะ ช้อนตักสาร โอเคแล้ว and อะไร assistant วะ 307
2307. ฮัลโหล แกเขายังไม่เสร็จเลย แกมาแล้วเหรอ
Spatula Airport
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 แอร์ไม่ถูก
Bar for Spatula
เขาทำผิดอ่ะ
Please take your seat, fasten your seat belt
ผิดเขาทำผิด
and maintain distance.
เขาทำผิด
We wish you and comfortable flight. Thank
กรุณาศึกษาคู่มือเกี่ยวกับช้อนตักสารซึ่งอยู่ในภาพยนตร์สาธิตเกี่ยวกับช้อนตักสารค่ะ ขอบคุณค่ะ